แผนให้เห็นบรรยากาศมันอยู่นี่ แผนให้เห็นบรรยากาศเป็นห้องพักบรรยากาศครับ ที่นี่คืออุบลราชธานี รีสอร์ทจอนนี่มือปราบตั้งอยู่อำเภอสิรินธร Google Map เข้าพิมพ์เข้ารีสอร์ทจอนนี่มือปราบเขื่อนสิรินธรได้เลยนะฮะติดต่อจองห้องพักสามารถทักเพจจอนนี่เอ่อทักเพจรีสอร์ทจอนนี่มือปราบได้เลยนะครับบรรยากาศ the best view สวยงามมากครับเหมาะสำหรับพากันมาพักผ่อน มานอน อ่ามา โอ้จักสิวาแนวใดมันงามอากาศมันดีครับมาเที่ยวนะครับ หรือว่าจะไปพักผ่อนที่อำเภอสิรินธรอีกสถานที่พักเยอะแยะมากมายของพี่น้องผมถือท่านมาเที่ยวอุบลบ้านผมผมก็ภูมิใจผมก็ดีใจแล้วครับไม่จำเป็นต้องมาพักที่รีสอร์ทจอนนี่ก็ได้ขอแค่มาเที่ยวอุบลบ้านบ้านผมผมก็ดีใจแล้วครับผ่านมาอุบลราชธานีนะครับอุบลราชธานีมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายครับอำเภอโขงเจียมอำเภอสิรินธรและทุกๆอำเภอครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ